แบ่งปันถึง บทเรียนที่ สิ่งที่ได้จากการเฝ้าเดี่ยวกันแล้วกันนะคะสดุดีบทที่แปดค่ะข้อหนึ่งถึงเจ็ดบอกว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าของบรรดาข้าพระองค์ พระนามของพระองค์สูงส่งยิ่งนัก ทั่วทั้งแผ่นดินโลก พระองค์ผู้ซึ่งพระสิริของพระองค์ในฟ้าสวรรค์ ได้รับคำแซ่ซ้องสาธุการ โดยปากของเด็กอ่อนและทารกพระองค์ทรงตั้งป้อมปราการเพราะคู่อริของพระองค์เพื่อระงับยับยั้งศัตรูและผู้กระทำการแก้แค้น เมื่อข้าพระองค์มองดูฟ้าสวรรค์อันเป็นพระหัตถ์ของพระองค์ดวงจันทร์และดวงดาวซึ่งพระองค์ได้ทรงสถาปนาไว้มนุษย์เป็นผู้ใด เล่า ซึ่งพระองค์ทรงระลึกถึงเขาและบุตรของมนุษย์เป็นใครเล่าซึ่งพระองค์ทรงเยี่ยมเขาเพราะพระองค์ทรงสร้างเขาให้ต่ำกว่าพระเจ้า แต่หน่อยเดียวและสวมศักดิ์ศรีเกียรติให้แก่เขาพระองค์ทรงมอบอำนาจให้ครอบครองบรรดาพระหัตถกิจของพระองค์พระองค์ทรงให้สิ่งทั้งปวงอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขาคือฝูงแกะและฝูงวัวทั้งสิ้นทั้งสัตว์ป่าด้วย พี่น้องที่รัก ข้าพเจ้าจะแบ่งปันถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะคะความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเนี่ยทำให้มนุษย์มีคุณค่า พระเจ้าทรงเป็นผู้สร้าง ที่มีคุณภาพสูงสุด นะคะพี่น้องรักพระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างที่มีคุณภาพสูงสุด นะและพระองค์ก็ทรงดูแลสิ่งทรงสร้าง ที่มีคุณค่าอย่างสูงสุดด้วยคือมนุษย์ ถ้าวันนี้ท่านคิดว่าท่านท่านเกิดมาเป็นลูกนะเป็นเป็นลูกของพระเจ้าพี่น้องที่รัก ท่านก็จงมั่นใจว่าชีวิตของท่านมีคุณค่าสูงสุดนะพี่น้องอ่าบางคนเกิดมาในโลกนี้ ได้เกิดมาอ่าเป็นลูกของบุคคลที่โลกยกย่องว่าเป็นคนดีเป็นคนดังระดับประเทศ นะลูกจะรู้สึกไงคะเด็กจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าในแวดวงที่คนยอมรับแล้วก็ถูกยกย่องนับถือขึ้นมาทันทีใช่ไหมคะว่าโอ้นี่นี่นี่ลูกนี่ลูกผู้ว่านี่ลูกในอำเภอหรือว่า ในสังคมที่เขาอยู่แล้วเขารู้สึกว่าโอ้เขาเป็นลูกของคนดังลูกของคนยิ่งใหญ่ลูกของคนดีลูกของคนที่มีอำนาจนะคะเป็นคนดีด้วยอย่างเงี้ยพี่น้อง เด็กจะภาคภูมิใจมาก พี่น้องรักวันนี้ท่านภูมิใจได้เลยค่ะ วันนี้ข่าวดีมาถึงท่านท่านได้เป็นลูกพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดเป็นพระเจ้าที่แสนดี เป็นพระเจ้าที่มีฤทธิ์อำนาจไม่จำกัดนะคะอันเรา แต่ถ้าเราเกิดมาแล้วเราคิดว่าพ่อแม่ของเราเนี่ยเป็นแค่ตาสีตาสาไม่เป็นที่รู้จักนะแล้วก็เป็นพ่อแม่ที่ขายยาบ้าขายยาม้าเป็นพ่อแม่ที่โอแบบ คือถ้าใครรู้ว่าเป็น เป็นคนนี้อะไรเงี้ยนะคะชื่อเสียงแย่มากเนี่ยลูกหลายคนไม่อยากจะเป็น ไม่อยากจะให้ใครรู้เลยว่าเป็นพ่อเราเป็นแม่เรานะเราก็จะเก็บตัวเงียบๆนะแล้วก็ไม่สามารถอวดอ้างได้ว่าพ่อแม่ฉันคือใครนะนั่นเถอหรือไม่ไม่ไม่ใช่ไม่อวดอ้างอย่างเดียวแล้วก็ปฏิเสธอีกต่างหากนะนั่นคือความรู้สึกที่มนุษย์ทั่วๆไปเป็นและก็ยอมรับพี่นั้นรักแต่ถ้าวันนี้เรารู้ความจริงที่เป็นความจริงแท้ แล้วก็ไม่มีวันเปลี่ยน ท่านเลยนะก็คือท่านก็จะมีความภาคภูมิใจและจะดีใจ อย่างมากว่านะเจ้าของชีวิตของเราผู้ให้กำเนิดเราและก็เป็นผู้ที่รักเราไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเลยนะเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนและเป็น แบบนี้จนชั่วนิรันดร์ พี่น้องรักพ่อที่เป็น ที่เป็นมนุษย์นะ เคยเป็น รัฐมนตรี นะฮะ วันนี้นะเป็น สสสอบตก นะฮะ ความภูมิใจของลูกเปลี่ยนไปตามอะไรคะ สถานะภาพของพ่อที่เป็นสสสอบตก ตามความยิ่งใหญ่ของพ่อลดลงไป แต่ข่าวดีคือพระเจ้า นะ ผู้มี ความดีและก็ยิ่งใหญ่มีฤทธิ์อำนาจ จะไม่มีวันเป็น พระบิดาที่สอบตกในชีวิตของลูกคือพวกเรา นะคะเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงให้บทเรียนที่มีคุณค่าในชีวิตนะในความเป็นพระบิดาของเรานะคะเราจึงควรนำจิตใจของเรามาถึง สิ่งแรกคือ ให้เราวางใจ จงไว้วางใจในพระเจ้า และจงสรรเสริญพระเจ้าตลอดชีวิต ทำไมข้าพเจ้าจึงบอกว่าให้พี่น้องต้องวางใจ นะไว้ใจและสรรเสริญพระเจ้าเพราะว่าเมื่อพระเจ้าทรงดี เมื่อพระเจ้าทรง มีฤทธิ์อำนาจเช่นนี้ก็ไม่มีอะไรพี่น้องต้องกังวลใจแล้วเพราะท่านเป็นลูกของพระเจ้าเช้านี้พี่น้องนำเอาความทุกข์ใจภาระหนักในชีวิตวางไว้แทบพระบาทของพระองค์ ความเจ็บป่วยหรือ ความขาดแคลนเหรอ ความห่อเหี่ยวฝ่ายวิญญาณเหรอบางคนรู้สึก เจ็บป่วยก็ไม่ป่วยขาดแคลนก็ไม่ขาดแคลนอะไรแต่มันเหี่ยว มันไม่ชื่นชมมันไม่รู้มันไม่รู้สาเหตุรับใช้พระเจ้าก็เหนื่อยๆนะรับใช้พระเจ้าก็ งั้นๆนะคะพี่น้องที่รักคะความสดชื่นหายไปอาจเป็นเพราะว่าท่านห่างเหินพระเจ้าท่านไม่เข้าใกล้ชิดสนิทสนมกับพระเจ้าท่านให้โลกเข้ามามีส่วนในชีวิตท่านมากไปหน่อย ท่านเล่นไอทีเยอะไปนะท่านเสียเวลากับอ่า วิดี วิดีโอเกมหรืออะไรต่างๆที่เข้ามาแทรกแซงในชีวิตมากเกินไปพี่น้องที่รักวันนี้ขอพระเจ้าให้เรากลับมานะ มีกำลังขึ้นมีความสดใหม่ขึ้นจงสรรเสริญพระเจ้าตลอดชีวิตไม่ใช่สรรเสริญพระเจ้าเฉพาะตอนคุณกิจนำเรานมัสการ แต่ตลอดชีวิตนะจะหุงข้าวจะถูบ้านจะเก็บกวาดนะคะจะเดินไปทำงานจงให้เสียงเพลงสรรเสริญพระเจ้าอยู่ในชีวิตไม่ใช่แค่เสียงเพลงแต่เป็นกิริยาที่แสดงออกถึงการยกย่องพระเจ้านะขับรถที่สรรเสริญพระเจ้าด้วยการ ขับรถด้วยมีน้ำใจขับรถด้วยเชื่อฟังกฎจราจรเขาเรียกว่ากำลังสรรเสริญพระเจ้าด้วยการขับรถของท่านพี่น้องที่รักนะตลอดวันแห่งชีวิตของเรานะตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง หนึ่งร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบนาทีนะคะหนึ่งวันท่านใช้มันเพื่ออะไรในเวลาเหล่านี้นะเพื่อสรรเสริญพระเจ้าเพื่อจะไว้วางใจพระเจ้าไปกี่นาทีหรือเฉพาะตอนอธิษฐานตอนเช้าถ้าท่านปรารถนาเป็นคนมีความสุขที่สุดในชีวิต ที่จะได้ ที่ที่ได้เกิดมานะและให้การเกิดมาของท่านมีคุณค่าอย่างสูงสุดกว่าสิ่ง ใดๆที่พระเจ้าทรงสร้าง พระเจ้าบอกพระองค์ทรงสร้างสิ่งสารพัดแต่สร้างเราให้เป็นมงกุฎแห่งการทรงสร้างคือสูงกว่าสิ่งใดๆนะในจักรวาลนะเราเนี่ยมีค่ายิ่งกว่าดวงอาทิตย์และดวงดาวทั้งหลายรวมกันในจักรวาลนะคะพี่น้องเพราะสิ่งเหล่านั้นไม่ได้มีวิญญาณที่พระเจ้าทรงรักและห่วงใยจนยอมมาตาย เพื่อดวงวิญญาณนี้ที่กางเขน พี่น้องเหตุใดท่านจึงดำเนินชีวิตรู้สึกเฉยๆกับมันมากมากนัก ตื่นขึ้นมาทำไมไม่รู้สึกตื่นเต้นและไม่รู้สึกขอบคุณที่ทรงสร้างเราอย่างมีคุณค่าเช่นนี้ อย่างประหลาดและอัศจรรย์เช่นนี้ มองดูแขนของตัวเองสิคะพี่น้องที่รักมองดูแขนของตัวเองนะคะเนี่ยเนี่ยมองดูแขนของตัวเองดูมือค่ะดูมือดูหน้าตาของเราทำไมมันมีศักยภาพที่ฝังอยู่ ภายในสิ่งที่ดูว่ามันอ่อนแอ นะดูว่าถ้าเกิดเอาเอาค้อนมาทุบเนี่ยโอ้พี่น้องร้องแจ๊กเลยมันอ่อนแอใช่ไหมมือเราเนี่ยแต่พี่น้องมือเนี้ยมันมีศักยภาพที่จะสร้าง ตึกหลังใหญ่มีศักยภาพที่จะสร้างเครื่องบินเจ็ตมีศักยภาพที่จะทำสิ่งมากมายอีกเยอะแยะเลยที่ดูเหมือนอ่อนแอเนี่ยสิบนิ้วของเราเนี่ยค่ะดูมันอ่อนแอนะแค่เอามีดเอามีดขีดเอามีดหั่นเอามือเอาเลือดมันก็ออกแล้วก็เจ็บใช่ไหมนะแล้วก็ร่างกายก็ทำอะไรไม่ได้เลยวันนี้ <coughs> ปวดทุรนทุรายแค่แค่แบบ เอามีดมาเฉือนข้อมือนะเราต้องเข้าโรงโรงพยาบาลแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแต่ในในอีกภาพหนึ่งนะมันแข็งแรง เมื่อมันไม่มีแผลใช่ไหม อ่ะมันทำสิ่งสารพัดได้มันเขียนหนังสือได้เป็นเล่มๆเลยนะคะนะเนี่ยเขียนหนังสือได้เป็นเล่มๆเลยนะทำอาหารหม้อใหญ่ๆก็อร่อยซักผ้าได้เป็นกำมังกำมังนะเป็น หลายหลายสิ่งที่มือทำในแต่ละวัน นะพี่น้องที่รักใช้คนใช้คนงานทำงานมากมายจับอาหารเข้าปากนะ ทำอีกเยอะแยะเลยมือเรานะบางคนเป็นหมอผ่าตัดวันนี้จะได้ผ่าตัดช่วยชีวิตคนด้วยมือที่อ่อนแออันนี้นี่แหละค่ะขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าพี่น้อง ที่ทรงประทานชีวิตที่มากกว่าหนึ่งมากกว่าหนึ่งนิ้วให้นะเรา ในหนึ่งวัน เราไม่ใช่มีแค่ หนึ่งมือหรือมีหนึ่งนิ้วนะแต่เรายังมีสมองมีหัวใจมีไตมีตับมีมีแขนมีขาพี่น้องที่รักมีมีหน้ามีจมูก มีปากมีหูมีเท้ามีขามีกระเพาะมีลำไส้มีโครงกระดูกนะคะมีกล้ามเนื้อมีเส้นประสาทมีเส้นเลือดนะ ผิวหนังประกอบร่างเป็นเรา มันช่างมีคุณค่าและอัศจรรย์อะไรเช่นนี้ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และเราสมควรแก่การที่จะสรรเสริญพระเจ้าถูกไหมพี่น้องที่รักแค่คิดถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ก็ไม่จบไม่สิ้นต่อให้ทั้งชั่วโมงนะคะยิ่งกว่านี้พี่น้องที่รักพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่บริบูรณ์ด้วยความรัก นะคะความรักของพระเจ้าทำให้ความใหญ่ยิ่งของพระองค์มีชีวิตและมีมีความหวังมีความสุขขึ้นมามีพลังขึ้นมาเป็นพลังไม่ใช่พลังลบนะสำหรับสรรพสิ่งที่มีอยู่ใต้ฤทธิเดชและความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามีพลังบวกพี่น้องถ้าถ้าวันนี้ท่านกำลังสรรเสริญพระเจ้านะกำลังสรรเสริญพระเจ้านะ ท่านกำลังมีกำลัง นะแต่ถ้าวันนี้ท่านกำลังสรรเสริญใครสักคนหนึ่งที่มีฤทธิเดชหรือมีสติปัญญามีความฉลาดนะ แต่เขาไม่ไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเรา นะการสรรเสริญความยิ่งใหญ่ของเขาก็ดูห่างเหินจากเราถูกไหมคะเช่นเราบอกโห เราเรารู้สึกว่าประธานาธิบดีคนเนี้ยโอ้สุดยอดเลยเก่งมากเราแล้วก็เป็นคนดีมากเลยอย่างคนอย่างเงี้ยเราสรรเสริญเขาแต่ ความดีหรือความใหญ่ยิ่งของเขามันห่างเหินจากเรา ไม่ไม่รู้จะมีประโยชน์หรือมีผลอะไรต่อเราใช่ไหมคะ นะแต่มันมันดูห่างเหินไม่มีผลนะต่ออ่าแล้วก็ในจิตใจของเราหรือกำลังของเราแต่ถ้าเกิดผู้ที่เรากำลังยกย่องให้เกียรตินั้นนะคือบุคคลที่รักเรามากที่สุด นะและเรากำลังรู้สึกมีความสุขที่ได้ไว้ใจมีความสุขที่อ่าอ่าที่เรามั่นคงและก็ปลอดภัย อยู่ในคนเนี้ยบุคคลเนี้ยที่เรากำลังสรรเสริญเพราะว่าเขาคือคนรักเรา พี่น้องที่รัก ด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงหนุนใจพี่น้องในเช้านี้ว่าจงมีความวางใจเหมือนเด็กน้อยที่วางใจในพ่อแม่ของเขาอย่างหมดใจ โดยไม่มีข้อสงสัยนะคะไม่มี ความกังขาใดๆความเชื่อและความวางใจแบบนี้ในชีวิตของเด็กคนหนึ่งก็จะ มีชีวิตที่ มี ชีวิตที่มีความสุขที่สุดพี่น้องที่รักแต่ความไว้วางใจนะมันจะลดน้อยลงเรื่อยๆเมื่อเด็กคนนี้อายุมากขึ้นทำไมคะ เพราะว่า เมื่อมีอายุมากขึ้นช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นบางที ความไว้ใจในพ่อแม่ที่แสนดีเนี่ยลดลงไปเพราะว่าคิดว่าตัวเองทำได้ พี่น้องที่รักหันมาดูชีวิตตัวเองสิคะ เราควรปรับหัวใจของเราให้ความเชื่อและไว้ใจพระเจ้าของเราเป็นเหมือนเด็กเล็กๆแม้ว่าเราโตขึ้นแล้วก็ทำหลายสิ่งหลายอย่างได้ ทำหลายสิ่งหลายอย่างได้ก็ต้องยิ่งควรตื่นเต้นว่าทำได้เพราะพระเจ้านะนั้นจงขอให้พระเจ้าประทานความเชื่อแบบเด็กๆให้แก่เราและขจัดปัญหาอุปสรรคที่อ่า ที่มันทำให้เราเดินกับพระเจ้าไม่ได้ใกล้ชิดนะคะนะคะเพราะฉะนั้น ขอให้เราดึงคุณสมบัติที่ดีแบบเด็กนะออกมาจากชีวิตของเราเพราะมันเป็นศักยภาพที่ฝังอยู่ภายในนั่นคือความเชื่อที่วางใจแบบเด็ก นะเป็นภาพฝังอยู่ข้างในเราแต่โลกนี้นะพี่น้องรักเรากำลังถูกโลกแห่งความบาปทำให้ศักยภาพแห่งความวางใจแบบเด็กมันถูกบดบังเบียดบังให้หายไปกลายเป็นความกลัวกลายเป็นความกังวลสงสัยไม่ไว้วางใจพระเจ้ามาแทนที่นะเราจะนำมันกลับมามาสู่ชีวิตของเราได้อย่างไร เราต้องเดินตามรอยนะหาจุดไหนที่มันทำให้เราความวางใจของเราหายไปเมื่อเราเจอจุดนั้นนะคะที่ ทำเราทำหายไปนะเราต้องกลับมานะทำไมเด็ก นะเขาไว้วางใจ นะพ่อแม่ นะ สิ่งแรกนะคะนะทำไมเด็กจึงไว้วางใจพ่อแม่ได้ นะสิ่งแรกเพราะเด็กช่วยตัวเองได้น้อย น้อยมากพี่น้องรักเด็กเนี่ยโอ้ถ้าพ่อแม่ไม่อยู่ร้องจากเลยนะไม่มีใครหาข้าวหาปลาให้กินไม่มีโน่นไม่มีนี่เขาช่วยเหลือตัวเองได้น้อยมากแค่แหกปากเมื่อเขาหิวนะคะก็จะช่วยให้เขาหายหิวได้คือร้องแล้วก็มีคนเอามาป้อน นะนี่คือเหตุผลวันนี้ถ้าพี่น้องนะคิดว่าตัวเองช่วยเหลือตัวเองได้เยอะแล้ว ขอพี่น้องคิดเสมอว่า ไม่ใช่ตัวเองทำด้วยตัวเองแต่นั่นเป็นเพราะพระเจ้าอวยพร แม้ว่าเราจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะและเราก็ช่วยเหลือตัวเองได้หลายเรื่องแต่จงคิดเสมอว่าไอ้ที่ที่คิดว่าช่วยตัวเองได้นั้นนะนะเป็นเพราะพระเจ้าประทานกำลังให้แล้วท่านจะได้ยังคงมีรักษาอารมณ์แห่งความรู้สึกว่า ตัวเองเป็นคนช่วยเหลือตัวเองได้น้อยอยู่นะคะแต่สิ่งที่ ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วนั้นมันเป็นพระเจ้าทรงธรรมล้วนๆนะคะเพื่อรักษา อารมณ์อารมณ์แรกนะคะสิ่งที่สองสิ่งที่สองเพราะว่าเด็กเนี่ยอยู่ใกล้ชิดพ่อแม่มากเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมง อยู่ในอ้อมกอดของพ่อแม่ นะพ่อแม่ไม่ไม่ไม่ทิ้งเขา พ่อแม่แทบจะแบบเขาเรียกอะไรยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมนะตบยุงก็ตบเองไม่ได้พี่น้องรักวันนี้ถ้าเราอยากดึงอารมณ์แห่งความวางใจ พ่อแม่แบบเด็กๆกลับมา พี่น้องท่านจะต้องใกล้ชิดสนิทสนมกับพระเจ้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหลายคนบอกอ่ะเราจะเอาเวลาตรงไหนไปทำมาหากินจะเอาเวลาตรงไหนไปนั้นเด็กก็อยู่ได้สิเพราะเด็กมันไม่ต้องทำงานไม่ต้องนั่นน่ะแต่ข้าพเจ้ากำลังพูดถึงฝ่ายวิญญาณนะคะพี่น้องอย่าลงประเด็นนะกำลังพูดถึงฝ่ายวิญญาณจิตวิญญาณของท่าน จะสามารถใกล้ชิดสนิทสนมกับพระเจ้าได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแม้ท่านทำงานท่านก็คิดถึงพระเจ้าแม้ท่านทำสิ่งใดก็ตามท่านก็คิดถึงพระเจ้าวันนี้ถ้าท่านนึกอยากจะหยิบวิดีโอหนังโป๊มาดูพี่น้อง ถ้าท่านคิดถึงพระเจ้าท่านจะหยิบไม่ลงนะคะ วันนี้ท่านนึกอยากจะนินทาคนโน้นนินทาคนนี้ถ้าท่านคิดว่าพระเจ้านั่งอยู่ด้วยกับเรา พี่น้องโอ้พระเจ้าบอกเราต้องรับผิดชอบทุกคำพูดที่เหลวไหลนะ พี่น้องเราจะหยุดเลยค่ะหยุดเลยค่ะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยค่ะไม่นินทาแล้วค่ะ พี่น้องรักนี่คือสิ่งที่รักษาสภาพความอารมณ์เด็กไว้ให้ได้ด้วยการมีชีวิตใกล้ชิดพ่อแม่เราสิ่งที่สามสิ่งที่สามคือเด็ก ยังฟัง นะการใส่ ความจากใครๆไม่ได้หมายความว่า อย่างเช่นยกตัวอย่างเด็กสามเดือนเนี่ยดูดนมอยู่มีคนมาพูดว่ารู้ไหมไอ้ที่ดูดอยู่เนี่ยกินเข้าไปเนี่ยมันท้องเสียนะ เด็กมันก็ไม่หยุดดูดอะค่ะ นะเพราะว่ามันฟัง คำพูด เราเนี่ยคำพูดใส่ความเนี่ย นะคำพูดที่ไม่จริงทั้งหลายเนี่ยมันฟังไม่รู้เรื่องนะพี่น้องที่รักวันนี้เราต้องเป็นคนพระคัมภีร์ตอนหนึ่งบอกให้เราให้เราโง่ในเรื่องของความเลวในเรื่องของความชั่วเนี่ยให้เราเป็นคนทึ่มให้เราเป็นคนโง่หมายความว่าถ้าเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยให้เราฟังไม่รู้เรื่องเลย นะแต่ถ้าเรื่องดีๆให้เราฉลาด แต่ในสังคมบอกว่าไอ้เรื่องโง่เนี่ยฉลาดนักนะหมายความว่าไอ้เรื่องที่ไม่ดีนี่ฉลาดจะทำจริงนะแต่เรื่องดีๆเนี่ยพูดเท่าไหร่ก็ฟังไม่รู้เรื่อง นะความบาปมันทำให้ มันบดบังตาของเราพี่น้องละเพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อ สิ่งใดๆที่มันเป็นการใส่ความหรือว่าอะไรที่เข้ามาเนี่ยให้เราปฏิเสธนั่นเองไม่ใช่ฟังไม่รู้เรื่องถึงเราจะฟังรู้เรื่องแต่เราเราอิกนอมันเลยเราปฏิเสธมันเราไม่ไม่รับเหมือนเด็กเขาก็ดูดนมเขาไปถึงใครจะมาบอกเนี่ยนมไม่ดีโน่นเนี่ยเขาไม่สนใจเพราะว่าเขามั่นใจว่าสิ่งที่พ่อแม่ป้อนให้เขาเนี่ยดีแล้ว พี่รักวันนี้เราต้องให้จิตใจของเรากลับมาวางใจพระเจ้าอีกครั้งนะคะแม้ว่าเราจะเป็นคนตัวเราจะโตแล้วก็ตามสิ่งต่อมาประการที่ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะสี่ก็คือเราต้องพึ่งพาพระเจ้ามากขึ้นแม้กายภาพจะพึ่งพาตัวเองได้มากแล้วก็ตามแต่จิตวิญญาณของเราที่เราต้องตระหนักเสมอคือพี่น้องที่รักนะจิตวิญญาณของเราต้องตระหนักเสมอว่า นะเราพึ่งพาตนเองไม่ได้เราต้องการพระผู้ช่วยพระเจ้าอยู่เบื้องหลังนะคะพระเจ้าทรงอยู่เบื้องหลัง มือที่แข็งแรงขาที่แข็งแรงสติปัญญาที่เจริญขึ้นนะแต่ถ้าปราศจากพระเจ้าแม้แต่หายใจเข้ากับออกก็ไม่มีปัญญาจะหายใจ จงกลับมาหาพระเจ้าและพึ่งพาพระเจ้าเหมือนเด็กน้อยๆคือด้วยท่าทีและด้วยแรงจูงใจนะคะที่คิด คิด ถูกต้องต่อพระเจ้าพึ่งพาพระเจ้าทุกเรื่องทั้งเรื่องที่เราทำได้มากกว่าตอนเราเป็นเด็กแต่ให้ถือว่าพระเจ้าช่วยเราอยู่เราจึงทำได้ประการที่ห้ากลับมาใช้ใกล้ชิดใช้ชีวิตที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับพ่อแม่ของเรา หลายครั้งคนที่โตขึ้นห่างเหินพ่อแม่ ทำให้ เขาเรียกอะไรขาดใจพึ่งพา นะแล้วก็ไม่มีใจยกย่องนะแล้วก็ถูกหลอก นะแล้วก็หยิ่งนะถูกหลอกจากมารร้ายแล้วก็หยิ่งงั้นขอคริสเตียนใหม่ๆพี่น้องรักเข้าเฝ้าพระเจ้าเฝ้าเดี่ยวนะพอโตขึ้นหลายคนเลิกเฝ้าเดี่ยวนะ พี่น้องเราต้องยิ่งเฝ้าเดี่ยวมากขึ้นเราต้องใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้นกลับมาเชื่อฟังพระเจ้าให้สุดหัวใจมากขึ้นนะคะนะ นี่คือสิ่งที่จะกลับมา หาพระเจ้าประการ สุดท้ายคือยำเกรงพระเจ้า ยำเกรงพระเจ้าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าจะนำจิตใจของเราให้เกิดความยำเกรงพระเจ้าจนเข้าสู่การเชื่อฟังเข้าสู่การมีสติปัญญานะพี่น้องที่รักนะแต่อย่าหวาดกลัวพระเจ้านะอย่าหวาดกลัวพระเจ้าแต่จงจงยำเกรงพระเจ้านะ เมื่อมนุษย์ทำบาปครั้งแรกนำสู่ความหวาดกลัว จนต้องหลบซ่อนหลบหน้าวันนี้ถ้าพี่น้องไม่หวาดกลัวพระเจ้าพี่น้องจะไม่หลบซ่อนไม่หลบหน้าแต่พี่น้องยำเกรงพระเจ้าพี่น้องจะจะไม่ทำบาป นะขอพระเจ้าเมตตาเราออกจากการซ่อนตัวจากที่มืดมาสู่ความสว่างเรากล้าเผชิญหน้ากับพระเจ้าทุกๆวันได้เพราะว่าโลหิตพระเยซูล้างบาปของเราพี่น้องที่รักทุกวันนี้ให้เราขอบพระคุณพระเจ้านะมนุษย์นะเป็นบุคคลที่พระเจ้าทรงรักที่สุดในบรรดาสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างจะเปรียบกับสิ่งใดไม่ได้เลยพี่น้องที่รักเมื่อเรายำเกรงพระองค์พลัง พลังบวกจะเกิดขึ้นนะพลังลบจะหมดไปยิ่งยำเกรงพระเจ้าเราจะยิ่งชนะตัณหาชนะความปรารถนาชั่วยิ่งยำเกรงพระเจ้าความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระเจ้าจะยิ่งทวีขึ้นพี่น้องที่รักเหมือนภาพลูกที่ยำเกรงพ่อแม่ทำตามพ่อแม่ไม่ดื้อรั้นแล้วก็เชื่อฟังนะแล้วก็สนิทสนมกับพ่อแม่ใช่ไหมความสัมพันธ์กับพ่อแม่ดีไม่ร้าวฉานนะแต่ในทางตรงกันข้ามพี่น้องรักถ้าเขาดื้อนะความสัมพันธ์กับพ่อแม่ไม่ดีนะทะเลาะกับพ่อแม่ออกจากบ้านนะแล้วก็ทำทุกอย่างที่ตรงกันข้ามกับความยำเกรงในที่สุดลูกคนนั้นก็จะเป็นไงคะลูกคนนั้นก็ จะ เข้าสู่ชีวิตที่เหมือนเด็กน้อยหลงหายที่ไม่ ไม่ยำเกรงสิ่งใดแล้วก็ใช้ทุกสิ่งที่มีอยู่นะมาลายหายไปเผาผลาญนะไปในทางชั่วร้ายแล้วในที่สุดก็ตกต่ำพี่น้องที่รักวันนี้ขอพี่น้องนะคะกลับมาไว้วางใจพระเจ้านะคะและยำเกรงพระองค์กลับมายำเกรงพระองค์ไว้วางใจพระเจ้าได้ด้วยการขจัดเอาสิ่งต่างๆนะที่มันเป็นสาเหตุให้เราไม่วางไม่วางใจห่างเหินพระเจ้าออกไปนะคะ อธิษฐานด้วยกันนะคะพี่น้องที่รักขอพระเจ้าให้สิ่งที่ ข้าพเจ้าใคร่ควรได้จากเฝ้าเดี่ยวนะคะ นะได้เป็นพรต่อพี่น้องด้วยนะคะให้กลับมาเป็นเด็กเด็กเด็กเล็กๆที่ที่ใกล้ชิดพระองค์นะคะรักพระองค์ทุกวันนะคะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระเจ้าในเช้านี้ขออวยพรให้ทุกหัวใจกลับมาวางใจพระเจ้า และกลับมายำเกรงพระองค์ พระองค์เจ้าข้าเชื่อและไว้ใจพระเจ้า ความยำเกรงพระองค์ทำให้เราทั้งหลายทุกคนไม่กล้าทำบาป ขอพระเจ้าทรงเมตตา โอ้จิตใจของใครที่ห่างเหินพระเจ้าไปไกล พระองค์ทรงนำเขากลับมาด้วยเถิดข้าแต่พระเจ้ากลับมาเหมือนเด็กเล็กๆที่รู้ว่าที่สุดแล้วเขา ไม่สามารถทำอะไรได้ด้วยลำพังตัวเองโดยไม่มีพระเจ้าช่วยเหลือ ขอพระองค์ทรงโปรดให้เราหันกลับจากความเย่อหยิ่งหันกลับมาจากการที่ พึ่งพาตัวเองอย่างเดียวตนเป็นที่พึ่งแห่งตนโดยไม่คิดถึงพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าบัดนี้พระเจ้าทรงโปรดให้หัวใจเราทุกคนถ่อมลงอ่อนลงสุภาพลงและไม่มีความเย่อหยิ่งต่อพระพักตร์พระองค์ขอทรงโปรดให้ทุกคนได้รับกำลังจากพระเจ้ากลับมาสนิทสนมกับพระองค์อีกครั้งหนึ่งขอขอบคุณพระเจ้าฝากพี่น้องทุกคนไว้ในพระคุณความรักพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้อง